สวัสดีครับผมชื่อรวมมิตรคงชาตรี อายุ สี่สิบแปด ปี อาชีพรับเหมาก่อสร้าง อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
อ๋อ <laughs> วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
คนกล่อมโลกครับ
เสรีรุ่งสว่างนะครับ
ครับผม
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อน สู่พฤกษ์พงดงดอน กล่อมสิ่งคอนทั่วขุนเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า อำไพ เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลง นี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิม พลี วางวางกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัชชาท่องเที่ยวไป ทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกสอสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงยากไร เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที
โอ้โห
โอ้โห
ไม่อยากจะเอาสวิตช์อะไรลงเลยไอ้ทิศ
ไม่อยากลงเลยอ่ะเนี่ยฝนจับไว้เลยอ่ะไม่ให้ให้ครัวลง
เหรอ
ครับ
ผมไม่ได้ดูเลยผมผมดูแก
อ๋อ
เฮ้ยมีเล่นเออเออเออ
ไม่มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับการร้องนะครับนอกจากจะบอกว่าขอบคุณมาก ที่มารายการนี้และก็ร้องเพลงนี้ให้ฟัง
อืม
เสียงดีเสียงเพราะและก็ ดึงความเป็นลูกทุ่งมาแสดงออกให้คนได้ได้เห็น
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ
หวานมาก หวานมากค่ะ เหมือนฝนนั่งฟังเพลงเพลงนี้บน
บนก้อนเมฆ
บนบนก้อนเมฆเลยอ่ะ มันละมุนละไม มากๆเลยค่ะ เป็นคนที่เสียงนุ่มเสียงหล่อมากๆนะคะมีแค่บางช่วงบางตอนที่หายใจ
ตอน
หายใจแบบว่าถ้าเกิดเป็นลมเดียวได้เนี่ยคือไม่ต้องแบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในบางตอนแต่แต่ว่าฝนลืมมันไปแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันละมุนละไมมากนะคะแต่แค่นั่นแหละมีแค่บางจุดบางตอนที่อ่าถ้าถ้าเป็นลมเดียวได้ก็จะโอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นี่มันก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
ครับ
ถามจริงครับตอนเป็นหนุ่มไปอยู่ไหนทำไมไม่
อืม
ทำไมไม่ไปเป็นนักร้องแบบสายันสัญญาแบบเสรีรุ่งสว่าง
โอ้โห
ช่วงนั้น ทำงานหนักแล้วก็ช่วงประกวดลูกทุ่งจะน้อยมากครับอาจารย์
ค่ะ
อืม
เลยไม่ค่อยได้มีโอกาส มีมาประกวดบ้างตอนอายุสามสิบ นี่เองมันก็ช้าไป
นะฮะ ตอนหนุ่มๆไม่ไม่ไม่ได้พยายามไปตรงนั้นเลยใช่ไหม
มัน มีไปบ้างแต่มันน้อยรายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งจะน้อยครับอาจารย์
ไม่ไม่มี
อาจจะเป็นเวทีที่เปิด
ช่วงนั้น
อ๋อ
กว้างมันน้อยหรือเปล่าคะ
เหมือน
ครับไม่ค่อยได้ไปครับคุณฝน
อืม
เหมือนเหมือน
โห
เหมือนโดนลืมอ่ะ จริงๆน่าจะได้เป็นนักร้อง
ค่ะ
แต่พูดถึงเสียดายก็คือว่าในวันนั้นน่ะ
อืม
ถ้าเป็นสิบสี่อีกครั้งเนี่ย <laughs> น่าจะได้เป็นนักร้องจริงๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ได้มาครบเลย
ครับ
ตัดสินเลย
ครับผม
ตัดสินเลยดีกว่าคุณร้องสะอาดนะ
อืม
ผมชื่นใจจังเลยที่มีรายการแบบเนี้ยผมฟังจากวิทยุ ฟังจากแผ่นฟังจากเทป มันไม่ชื่นใจเหมือนผมมานั่งฟังอย่างนี้มาตัดสินกันเลยไหม
อื ม ค่ะ
ผมให้ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านค่ะ
สามผ่านเลยครับ
ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันอีกครั้ง
ขอบคุณครับ เขาร้องสะอาดนะ
โอ้ย
ฮะ
นักร้องดีๆนี่เอง
แล้วมีฟิลด้วยมีแบบ
นะ
นักร้องดีๆนี่เอง
มีทุกอย่างอืม
แล้วไม่ต้องแวดเวิร์ดอะไรเลยนะ
ไปอยู่ที่ไหน
อืมไม่เลย
มีหนักเบามีลมเดียว
ทำไมไม่มีใครมองเห็นเขา
<laughs> ใจด้วยนะ เออ เมื่อกี้ก็เออรู้สึกตื่นเต้นนะที่อาจารย์โน้ตแก แบบรู้สึกชมเราเรารู้สึกเออเราก็ยังยังร้องได้นะมารายการนี้เรารู้สึกดีใจอะไรเงี้ย
แปลกมากนะทั้งๆที่สุพรรณเป็น
ใช่ฮะแบบ
เป็นพื้นที่เลยแล้วแล้วรอดไปได้ยังไง
ทดลอง
วาสนาไงฮะ
วาสนา
วาสนาเนาะ
<laughs> ต้องสะกดคำว่าวาสนาฮะ
ทำได้อะไรเงี้ยที่เขาชื่นชมให้สามไลค์นี่ถือว่า ดีใจจริงๆ โอเคครับโอเค
สวัสดีครับ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า พี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟืองฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป่าลุง กลิ่นน้ำปรุง เสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไร จนผ่าน มันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอ คอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา คาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ไทยไร จนผ่าน มันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอ คอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายอ้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ขอบคุณมากครับ
ไอ้หนุ่มรถไถนะครับ